ครับทุกคนตอนนี้น้องจ๊อบ มาจากบ้านอากาศอำนวยมาถึงที่กรุงเทพในตีห้าครับผม และตอนนี้น้องจ๊อบอยู่ที่ตลาดนัดครับผมกำลังจะไปซื้อ เอ่อ ไก่ทอดกับ กับข้าวอะไรก็ได้ที่ยำวุ้นเส้นครับผม นี่ครับน้องจ๊อบอยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย เอฟ ซี ทุกท่านเวลายามน้องจ๊อบไม่อยู่ขอให้กำลังใจให้แม่บัวด้วยนะครับ เป็นห่วงแม่บัวเสมอนะครับผม ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อน้องจ๊อบกำลังจะข้ามถนนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้แค่ไหนคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเสมอเด้อจ้า สวัสดีครับบ๊ายบาย